ครับสวัสดีครับพบกับผมครับแอดมินตุ้ยนะครับกลุ่ม Surf Fishing และมันกระบี่นะครับและช่อง Surf Fishing Channel นะครับ มันยังไม่ตื่นนะ อืม พอดีว่าวันนี้ จะลองนะครับจะลองไป เอ่อ ตกกระพงบุฟเฟ่น้ำเค็มนะครับ ในจังหวัดกระบี่นะ เขาเขาเพิ่งเปิดมาได้สักพักแล้ว ก็ feel feel เหมือนเก็บตกอ่ะ อืมแต่ว่าปลาเขา มันมีปลาเก่าด้วยนะเขาก็อัดไปใหม่นะ แต่บ่อที่จากดูมา โคตรกว้างอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ตื่นเช้าหน่อยเพราะมันอยู่ไกลนะครับ ก็มันยังไม่ตื่นแล้วก็ตื่นเต้นด้วยมั้งตื่นมาตั้งแต่สี่ห้าสิบ เข้าห้องน้ำก็อะไรแล้วก็หลับหลับตื่นแล้วนอนไม่หลับเลยนะครับตอนนี้ก็มารอเพื่อนอยู่เดี๋ยวไปกับเพื่อนนะครับแล้วก็ ลูกชายเพื่อนนะครับ ไปด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้คาดหวังเท่าไหร่เพราะว่าผมผมไม่ค่อยถูกกับกระพงบุฟเฟ่ต์สักสักเท่าไหร่นะ ไปกี่ที่กี่ที่ก็นะ ไม่ค่อยถูกเลยจริงๆนะ แต่ก็จะไปลองดูดูซิจะลบล้างอาถรรพ์ได้ไหม นะครับกับกระพงบุฟเฟ่นะครับที่จังหวัดกระบี่นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไงนะครับ ก็เหยื่อวันนี้ก็หลักๆนะครับขนมปังลำทุยไม่ใช่นะ ก็หลักๆก็เป็นพวก นะรู้กัน ขอไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวไปดู ไปดูกันนะมันก็มีไม่กี่อย่างหรอกเดี๋ยวเล่นกระพงแล้วนะมีไม่กี่อย่างอยู่ที่ว่ามันจะกัดอะไรนะครับ นะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเดี๋ยวผมนอนรอมัน นะครับ เจอกันแล้วกันนะครับหน้างานฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้เนี่ยมีเวลาก็ รีบทำคลิปเลย เอ่อหลังจากห่างหายไปนานนะก็รีบทำคลิปเลย นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน มาแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ยัง
ไอ้เหี้ยมึงก็ให้เด็กไปตีอันหนึ่งดิชื่อ
หือ
ให้เด็กไปตีอันหรือไม่ให้กูอันนี้ไปอันนี้กูให้ให้กูใช้
ว่านั่นกูอันนี้กูวิเคราะห์ทั้งเช้านั่นกูวิเคราะห์นี่เดินเล็ก
ไอ้เหี้ย เสียเวลามึง
มันไม่ได้
มึงรู้มากกว่ามึงอ่ะ อันนี้มาให้กูใช้ของพายแล้วก็สลับกันมาหนึ่งตีสองคน
ไม่นั่นกูไม่ใช้ยกตัวเล็ก
ขี้เหนียว
ไม่ใช่คันมันไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้แย่มาก บอกเลย เพราะว่า บ่อมันกว้างมากปลาปลา ปลามันมีไม่เยอะนะครับ อืม เออผมไม่เคยเคาะปลั๊กผมต้องมาเคาะปลั๊กอะ คิดเอาเลย ผมไม่เคยเคาะปลั๊กผมต้องมาเคาะปลั๊กอะ เออ ผมรวมกัดไปทีนะแต่แม่งหลุดสับหลุด เดี๋ยวเราลองดูช่วงบ่ายอีกทีว่ามันจะ เอาไหม อยู่แถวเนี้ยคนน้อยๆอย่างเงี้ย ถามว่าเข็ดไหมไม่ <laughs> มันขึ้นอยู่แม่งไม่เอาไอ้เหี้ย เพลง อืม ครับตอนนี้ผมได้มาอีกสองตัวนะตัวเล็ก ตัวประมาณ ไม่รู้ว่าเจ็ดแปดขีดได้อยู่ คือตอนนี้ค่อยใช้เหยื่อสดแล้ว นะครับ นี่ผมได้มาสามตัวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวดูจะมีตัวต่อไปไหม พอเปิดกล้องปุ๊บก็ไม่แดก ตามสเต็ป ปลาก็ไม่กัดไม่เหี้ยอะไรเลย
จะตายก็งูป่าไปยี่ก็งูป่า ก็งูป่าไม่มันปั่นงูป่าปั่นปานนั่นเลยเดียว
มันหลบอยู่ใต้นี้ นั่นกูได้ตัวอย่างเงี้ยไอ้ลิฟ ที่ยี่สิบกว่าตัวตัวอย่างเงี้ย
ฮะ วันนั้นเหรอ
เออ ตัวอย่างเงี้ย
ผมนะ
ไปเอาไปใส่นู่นกัน
ยกไปที่ป่ะ
วันนี้กลัวปลานะกูบอกกันเลยนะวันนี้กลัวปลานะกูไม่ใจดีนะวันเนี้ย
แค่นั้น ไอ้เหี้ยเฝ้าตรงนี้ไม่ไปไหนแล้ว
มันไปไหนแล้ว มันอยู่ในนี้อยู่ใต้เนี้ย เดี๋ยวพอพอแดดออกมึงดูดีๆนะลิฟ ตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เขาลงไป
อะไร
พื้น
สโลปอ่ะ
อืม
ของพ่อบาทีนึงเอาไม่ได้เหรอ จอก
นี่เปิดกล้องอยู่ นี่อะไรเอ่ย ปักเป้านะครับลิฟเดี๋ยวมาเอาเหยื่อมาด้วยนะ
โอเค
ปักเป้าครับ กระชากถึงเหี้ยเลยนะครับโอ้โห ปักเป้า ปล่อยสินะ โอ้โหปักเป้าเขาทำไมสีแบบ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวหาตกต่อ หลานนี่นะครับหลานผม ปลาอะไรเขาเรียกอะไร ฮะ
ไม่ได้พูดว่าคือพูดกันไม่ได้พูด
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนะเดี๋ยวได้ได้ได้ไปดูได้ไปดูน้อง
ปลาอะไรลิฟ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหันมาอย่าไปเดี๋ยว
ฮะ
โดนโดน มาเดี๋ยวเดี๋ยว
คืออะไรวะ
ไอ้กองนี่เอ้ย เดี๋ยวอยู่มาได้เลยอยู่นั่นช่วยเลย
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้มันถ่ายรูปกันก่อน
ไปซื้อ ไอ้ทำนี่เลย อย่านาวินต้องยืมให้แก
เราไปดูปลาใกล้ๆ
เอ๊ะดู
ปลาอะไรปลาอะไรนะ
ดู ดูกระต่ายขูด
เขาเรียก
โอ
กระต่ายขูด
้ ยน่ะตุ้ยไปอยู่หยัดดิน อืม นี่ของแท้
นี่ครับกระต่ายขูด สายแม่งสวยด้วยนะ โอเค
ไม่นะว่าตุ้งตุ้งตุ้ง
ก็จบแล้วนะครับ
ได้ครับ
ทริปหา กระพงบุฟเฟ่ ดูดูสภาพบ่อกันนะครับ
สุดท้ายก็ได้ได้เหยื่อสด
อี
จะได้แบบไม่ดูไม่นะ
นะ โอ้โห กว้างขวางมากอะนะ ก็ฝีมือมีแค่นี้นะครับไม่วันนี้ คือเหยื่อปลอมเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ได้กัน มีได้แค่คนสองคนเองนะครับ นอกนั้นไม่ได้กันเลยนะครับ ก็ตอนหลังเจ้าของพี่เจ้าของบ่อก็เลยมา เอาเหยื่อสดแล้วก็ตัวบ่งตัวเบ็ดพร้อมกับตะกงตะกั่วมาให้ทุกคนนะครับ คือตีเหยื่อสดเลย ก็ได้มาวันนี้นี่ครับ งาน นะครับ กระพง ห้าตัวปลากระต่ายขูดมั้งตัวหนึ่งแล้วก็ลูกปลาอะไรเนี่ยตัวหนึ่งนะ นะครับ
ดอกหมากกระโดง มันดอกหมากกระโดงเลย
ก็ คือไม่ได้เก่งครับ เราแค่คนตกปลาเป็นนะ เราไม่ได้เก่ง เราคนตกปลาเป็น เราอยากตกปลาอะไรเราก็ไปตกแค่นี้เองนะครับก็อันนี้เดี๋ยว คลิปเมนูอยู่ในหัวแล้วครับ ปลาพงผัดขึ้นช่าย ปลากระพงราดขิง หิวเลยเนี่ยนะ โอเค นะครับ ก็นี่นะครับ ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ นะครับ หลานเพื่อนหลานนะครับแล้วก็นั่นก็เพื่อนผมนะครับข้างหน้านะผู้ร่วมชะตากรรมผมลากเขามานะครับ ก็บ่อนี้มันก็ ปลาแปลกเยอะนะเมื่อกี้พี่ตรงหน้าบ่อตีเหยื่อสด โดนกระมง ไซส์สี่ เลนสะเบ็ดง้างเลยหลุดนะครับ ก็มีปลาสาง ปลาอะไรอีกวะ ปลาสละหรือปลาเสียด อีกคู่นึง และอย่างอื่นที่เราไม่รู้อีกเยอะนะ นะครับเนี่ยอย่างกระต่ายขูดเนี่ยมันมาได้ไง อ่ะโอเคทริปหน้าไปไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันครับนะ วันนี้ไม่ค่อยมีช็อตวัดปลาหรอกเพราะมันถ่ายไม่ทันด้วยมือเดินหา บ่อสิบไร่อะ เดินหาปลากันอยู่นะ ก็ ตามนั้นแหละเหนื่อย เหยื่อปลอมไม่เอาก็เหยื่อสดนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ่อด้วยนะครับผม นะ ชื่อบ่อ บ่อตกกระพงจ่าแหวงนะครับ โอเคทริปหน้าไปไหนเดี๋ยวเจอกันวันนี้กลับแล้วนะครับ แล้วเจอกันนะครับ